ผมเป็นคนที่รักทุกคน อยากจะให้ใจทุกคน อยากจะให้ใจแล้วก็ทำทุกอย่าง ในเรื่องที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี โดยเฉพาะกับสังคม กับเพื่อนๆที่เป็นมนุษย์ด้วยกัน โดยเฉพาะของประเทศเรา ถือว่าที่ผ่านมาสำเร็จบ้าง ไม่สำเร็จบ้าง สำเร็จด้วยความคิด สำเร็จด้วยความพยายาม แต่ยังไม่รุ่ร่วง ยังไม่ได้จบเพื่อเป็นประโยชน์ของประชาชน คนไทยของเรา ก็ผมหวังว่าผมคงจะต่อสู้ต่อไปสำหรับที่ผมเชื่อว่า มนุษย์คนนี้ คนคนนี้คงจะสามารถทำอะไรให้กับบ้านเมืองได้ วันนี้รู้สึกว่าผมมีเพื่อนที่รับใช้ประเทศชาติมากันแย่เลย เป็นเรียนท่านว่า ถ้าเป็นไม่ได้ ขอให้ท่านสนับสนุนนะครับ วันหนึ่ง ถ้าเราไปพร้อมกันได้ ไปสิ่งที่ทำเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองได้ ขอท่านกรุณา ยืนยันว่าผมพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป เพื่อต้นทุนอะไรก็ได้ ถ้าผมสามารถจะทำให้บ้านเมืองนี้เดินหน้าต่อไป